วันนี้เนี่ยเป็นลายแทง at home นะครับคือกิจกรรมที่เราทำตอนที่อยู่ที่บ้านนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ มือจะเป็นสิ่งที่ control เห็นไหมฮะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและวันนี้เนี่ยเป็นลายแทง at home นะครับคือกิจกรรมที่เราทำตอนที่อยู่ที่บ้านนั่นเอง วันนี้นะครับเราสั่ง item หนึ่งมานะครับเพิ่งมาส่งเลยนะครับ item นี้นะครับก็คือ Teeter Hangup นะครับก็คือเป็นยี่ห้อ Teeter เป็นยี่ห้อนะครับ Hangup คือเครื่องเล่นที่ช่วยในเรื่องของกระดูกสันหลังนะครับในการหันหัวลงอะไรแบบนี้นะครับหลักการของเขาเนี่ยจะใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ยในการยืดออกเพราะว่าเวลาเรายืนอย่างนี้ใช่ไหมเขามีหลักการอันนึงว่ากระดูกสันหลังเราจะถูกกดนะครับอันนี้ก็จะใช้เหมือนกับเป็นกายภาพเองที่บ้านนะครับก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนะครับวันนี้มารีวิวในฐานะผู้ใช้นะครับเวลามาถึงเนี่ยจริงๆก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็แกะไปสักพักแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบน้องก่อนเลยนะครับเนี่ยอุปกรณ์เยอะมากก็คือเหมือนเป็นเครื่องออกกำลังกายนั่นแหละเดี๋ยวเรามาประกอบกัน ประกอบไม่ง่ายนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงพอคู่มือเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้นี้แล้วเดี๋ยวจะมาเช็คความเรียบร้อยนะฮะว่าเราประกอบถูกไหมนั่นเองหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราจะพามาดูทีเทอร์ hangup แบบที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าจากช็อตเมื่อกี้นะฮะผ่านมาหลายวันอยู่เพราะว่าฝึกเล่นจนค่อนข้างชินประมาณหนึ่งนะฮะเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆคืออันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เป็น Fit Spin X1 มั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะที่เอาไว้รองนะครับ ตรงนี้ด้านหลังเขาจะเป็นติดแควกๆนะอันนี้จะเป็นพลาสติกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่มันเป็นแบบนี้ยืดหยุ่นหน่อยนะครับที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่น แล้วนี้จะเป็นอีกแผ่นหนึ่งที่เอาไว้รองหลังนั่นเองทำให้หลังของเราเนี่ยมีความโค้งอยู่นะฮะส่วนตัวล็อกตรงนี้นะครับจะเป็นแบบเหมือนกับล็อกที่ค่อนข้าง auto เลยนะครับเวลาใส่ลงไปแกรกมันจะล็อกเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ปรับตามน้ำหนัก เวลาถอดตรงนี้จะเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับปรับตามน้ำหนักตัวแต่เนี้ยเราปรับไว้ประมาณหนึ่งที่เหมาะกับน้ำหนักเรานะครับก็จะมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอยู่ข้างหลังด้วยนะ <laughs> ก็จะคับแคบนิดนึงนะฮะรุ่นนี้เนี่ยเวลาจะใช้ก็อย่าลืมนะครับกางขาตรงนี้ให้ดีด้วย เพราะว่ามันเป็นการล็อกนะฮะมีที่ด้ามจับตรงนี้ เวลาจะใช้ขั้นตอนแรกเนี่ยต้องมาตรงนี้ก่อนก็คือในการปรับความสูง ซึ่งปรับความสูงเนี่ยสามารถปรับให้เกินความสูงของเราได้เล็กน้อยนะฮะเนี่ยเขาจะมี1เลย4ก็คือดึงอันนี้ออกนะครับแล้วก็เลื่อนนี้ขึ้นลงนะครับตอนนี้เราสูงประมาณ 179 ก็จะใช้ความสูงประมาณตรงนี้นะฮะอย่างที่2นะครับก็คือตัวล็อกขาให้เราเอาขาเนี่ยใส่ตรงนี้แล้วดึงขึ้นนะครับแล้วก็เช็คตรงนี้ต้องไม่มีสีแดงอยู่นะฮะถ้าตรงนี้เป็นสีแดงเนี่ยตรงโคนตรงนี้เท่ากับว่ามันยังไม่ได้ล็อกนะฮะแล้วก็อีกอันนึงตรงนี้จะเป็น set angle จะเป็นที่ล็อกเอาไว้ว่ามันจะทิ่มหัวทิ่มนะฮะใช้คำนี้ว่าได้กี่องศานั่นเองนะครับเบื้องต้นเนี่ยจะลอง 30 องศาก่อน ลักษณะ 30 องศาเนี่ยน่าจะประมาณนี้ อันนี้อาจจะ 30 หรือ 45 ไม่แน่ใจนะครับดังนั้นสำหรับคนเล่นครั้งแรกก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเอาสายออกเนี่ยตรงนี้สามารถห้อยหัวได้เลยนะครับค่อนข้างอย่าเรียกว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยนะฮะเพราะว่ายี่ห้อนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยเพราะว่าเป็นยี่ห้อเดียวที่ได้ FDA ของอเมริกาเลย มาเดี๋ยวจะมาลองเล่นกันนะครับ ไม่ได้ลองหรอกเพราะว่าเล่นไปประมาณหลายวันแล้วด้วยนะครับ อย่างแรกนะ วิธีเล่นก็คือตรงขาเนี่ยนะฮะดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ มันจะไหลลงมาเองอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ให้มันดังแป๊กแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือล็อกแล้วนั่นเอง หลังจากนั้น นะครับให้เรานอนราบลงมาแต่ว่าตอนนี้ดูนะเข่าต้องยังงออยู่พอเข่ายังงออยู่ตรงนี้หลังเนี่ยสามารถปรับได้เห็นไหมมันจะ support หลังเราพอดีนะครับแล้วหัวเราจะอยู่แถวนี้พอดีนะครับให้เอามือตรงนี้นะครับไว้บนหน้าท้องก่อนไว้บนหน้าท้องก่อนแล้ววิธีขึ้นคือทำไงดูนะครับดูขานะฮะก็คือค่อยๆยืดเข่าเห็นไหมพอเรายืดเข่าปุ๊บเนี่ยการถ่วงดุลน้ำหนักปุ๊บเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยลอยขึ้นโดยอัตโนมัติเห็นไหมเหยียดขาตรงหลังจากนี้จะ control ยังไงต่อใช้มือครับผมจะค่อยๆเอามือเนี่ยจากตรงนี้บอกไว้ก่อนจังหวะนี้ห้ามหลับตาเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะมึนหัวออกมาให้ลืมตาไว้ตลอดแล้วหลังจากนั้นนะครับมือจะเป็นสิ่งที่ control เห็นไหมฮะพอผมเอามืออยู่นี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้พอเอามือมาที่หน้าอกเห็นไหมฮะโอเคตรงนี้ต้องหายใจนะครับหายใจเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะมึนนิดหน่อยนะครับก็ให้อยู่ในระดับนี้สักประมาณหนึ่งนะครับหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกสักพักหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะค่อยๆใช้มือขวาก่อนหรือซ้ายก่อนก็ได้นะครับ นี่ ช้าๆนะครับช้าๆสำหรับคนที่ทำครั้งแรกหรือว่าทำหลายๆครั้งก็ช้าๆเห็นไหมมันจะค่อยๆขึ้นมานะครับ จากนั้นจะกลายเป็นระดับนอนราบแล้วก็จับบนหัวฟึบ มันจะลงมาทีละหน่อยนะฮะ แล้วใช้มือนี้เห็นไหมมือนี้จะค่อนข้างไวเลยโอ้ยตอนนี้สบายหลังมากเลยนะครับใครที่แบบคืออันนี้ตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าเรานั่งทำงานนานมากๆหลักการของมันคือเวลาเรานั่งทำงานนานๆใช่ปะในออฟฟิศแบบเนี้ยหรือเรายืนนานๆใช้ชีวิตแบบในแนวดิ่งตลอดอะแบบยืนปกติเนี่ยกระดูกสันหลังเรามันจะมีหมอนรองกระดูกมันก็จะถูกกดทับลงเรื่อยๆใช่ปะดังนั้นเนี่ย Teeter Hangup หรือ hangup ยี่ห้อไหนก็ตามแต่ว่าอันเนี้ยมันได้มาตรฐานหน่อยตรงที่มันแข็งแรงเราเคยเห็นคลิปที่แบบคนห้อยหัวอยู่แล้วแบบตกด้วยอ่ะก็เลยแบบเลือกเครื่องราคาแรงนิดนึงนะครับถ้าไปดูใน Lazada Shopee เนี่ยจะมียี่ห้ออื่นที่ราคาแบบหลักพันอยู่นะครับแต่เราก็พูดตรงๆเลยคือไม่กล้าซื้อไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่ว่าอันนี้ก็คือมีการรับรองมีหลายอย่างมากนะครับที่ทำให้เราค่อนข้างเชื่อถือนะครับ โอเคเห็นไหมก็จะเป็นระดับประมาณนี้โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ามันห้อยประมาณไหนเห็นไหมตอนนี้แรงโน้มถ่วงจะดึงตัวเราลงข้างล่างด้วยนะครับจริงๆจังหวะนี้นะฮะถ้าเราอยากค้างไว้นานหน่อยให้เราหาหมอนมารองหัวนะครับแล้วก็อาจจะนั่งเล่นมือถือและเล่นมือถือท่านี้ไปสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับสักประมาณ3นาทีก็ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาจะมีท่าเป็นท่า basic อยู่นะครับในการยืดกล้ามเนื้อส่วนบนก็คือ ผมไม่แน่ใจด้วยนะครับว่าถูกหรือผิดแต่เอาใกล้เคียงแล้วกันแต่ปกติเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันอยู่นะครับเราก็สามารถโหลดแอป Teeter Move มาได้เลยแล้วก็ทำตามแอปไปเลยนะครับก็คือยืดเหยียดแขนงี้นะฮะหันมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็อย่างนี้
ตรงนี้นะฮะดูเหมือนเป็นท่าธรรมดาเนี่ยแต่ตึงตรงนี้มากเลยนะฮะนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยมันจะตึงแบบตรงไหล่ตรงแขนตรงนี้นะฮะถ้ามีนักกายภาพดูอยู่นะครับก็ช่วยแนะนำผมได้นะครับก็แบบโอ้โหหลังเนี่ยมีปัญหามากถ้านั่งทำงานนานๆนะครับฝั่งนี้บ้างนะครับนับ1ถึง10เหมือนกันนะครับมันจะเกร็งแล้วก็ตึงหน่อยๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับจากนั้นนะครับใช้มือจับตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วใช้แรงดึงตรงนี้นะครับดึงตัวขึ้นมา ตรงนี้จะสบายบริเวณสะโพกนะครับกับหลังส่วนล่างนะครับนับ1ถึง10นะฮะตอนนี้นับในใจประมาณหนึ่งมาแล้วเนี่ยมันจะสบายโอ้ยโล่งจริงนะเสร็จแล้วอ่ะถ้ายืดคอก็คือดึงใช้แรงดึงนะฮะดึงให้แค่รู้สึกตึงพอนะครับสัก10วินะครับก็จะช่วยในการลดการปวดเมื่อยต้นคอได้นะครับในท่านี้ในระหว่างนี้นะครับในขณะที่เรากำลังห้อยหัวอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยผ่อนคลายกระดูกสันหลังไปเองโดยอัตโนมัตินะฮะ นะครับ โทรศัพท์เข้านะครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะ <laughs> ก็ อ่ะทีนี้จะกลับทำไงครับ ใช้มือครับแนบข้างลำตัวมันจะยังไม่กลับใช่ไหมครับค่อยๆงอเข่าช้าๆงอเข่าช้าๆนะครับ แล้วค้างไว้ตรงนี้นิดนึงโอ้สบาย สบายหลังมากนะฮะค้างไว้นิดนึงอย่าหลับตานะฮะ อย่าหลับตาตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆลงมาช้าๆหายใจตลอดนะครับหายใจเข้าหายใจออกลึกๆตลอดนะฮะตอนนี้ก็จะมีเสียงประกอบด้วยเป็นเพลงมือถือนะครับค่อยๆลุกขึ้นมาช้าๆช้าๆนะครับทำแบบนี้วันหนึ่งทำบ่อยๆได้เลยนะครับบอกเลยว่าสบายมากๆนะฮะชอบเลยแหละนะครับคุ้มค่าที่จ่ายไปมึนนิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้เราลุกขึ้นมาค่อนข้างเร็วจะมารับโทรศัพท์ให้ทันแต่ว่าช้าๆทำช้าๆนะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ซื้อ Hangup แต่เรามาแชร์สิ่งที่เราดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นท่ายืดที่ตอนนั้นเนี่ยเราไปกายภาพมานะครับที่ The Move Club นะครับก็วิดีเลยครั้งหนึ่งโปรโมชั่นของเขาเนี่ย890 พันหนึ่งอะไรแบบนี้แล้วก็เขาใช้เครื่อง shock wave กับเครื่องอัลตราซาวน์นะครับทำให้แบบตรงกล้ามเนื้อที่เราตึงๆเนี่ยคลายแล้วเขาก็ยังพยายามนี่ผมต้องทำไมต้องพยายามมาคุยแบบนี้ด้วยเนี่ยแล้วเขาก็ยังให้ท่าในการออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อมาด้วยนะครับแล้วอันนี้เราก็มีเสื่อโยคะของ b w e l อยู่ นะครับก็ซื้อมา Shopee เวลาที่ flash sale ลดราคาอะไรแบบนี้นะครับก็เบื้องต้นนะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยเอาท่าแรกก่อนท่าแรกเนี่ยนอนแบบนี้นะฮะนอนแบบนี้นะครับแล้วก็เอามือตรงนี้ไว้ข้างลำตัวแล้วดันตัวขึ้นมา
ตรงนี้จะสบายหลังส่วนล่างมากๆเลยนับ1 10โอ้สบายผมบอกเลยเวลาทำท่านี้นะนั่งทำงานนานๆแล้วผิดท่าตรงที่แบบตึงอย่างเงี้ยดีมากๆกับหลังส่วนล่างนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องหลังส่วนบนด้วยก็คือยืดมาอย่างนี้แล้วก็เอาก้นให้ติดกับขาให้มากที่สุดนับ1ถึง10เหมือนกันนี่นะครับแล้วก็ทำสลับกันเนี่ยอุ้ยแต่ผมอะชอบท่านี้มาก นับ1 10สบายมันยืดฝั่งนี้ดีกว่า จะได้ไม่ย้อนแสง ไม่มีตากล้องเนาะไม่รู้ยังไงนะครับจะทำไงทีนี้อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ดูเองจากใน YouTube นะฮะก็คือเอาขาแบบนี้นะครับชนแบบนี้เสร็จแล้วก็จับอย่างนี้นะแล้วยืดหลังให้ตรงยืดหลังให้ตรงแล้วก้มลงมาให้ได้มากที่สุดอุ้ยผมบอกเลยนะตอนเนี้ยก้มได้มากกว่าแต่ก่อนเยอะแต่ก่อนนะผมก้มไม่ได้ขนาดนี้ได้นิดเดียวเอง นะครับแล้วก็เหยียดขายาวนะครับแล้วก็พยายามเอามือแตะปลายเท้าแต่ไม่ต้องฝืนแล้วก็อย่างงอเข่านะครับมันจะตึงมากอันนี้ตึงน่องแล้วจะค่อยๆยืดได้มากขึ้นนะครับตอนแรกจะมีความตึงมากกว่านี้เยอะมากเลยแล้วอีกอันหนึ่งก็คือทำอย่างนี้เหมือนนั่งขัดสมาธินะฮะแล้วก็มือจับฝั่งนี้ไว้แล้วก็ยืดมาฝั่งนี้ อันนี้จะได้เยอะมากตรงนี้ตึงผมนี่บอกเลยตึงหนักมากจริงๆตรงเนี้ยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง มาแทบไม่ได้เลยอะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะครับก็อันนี้คือท่าที่แบบทำอยู่ทุกวันเป็นประจำนะครับถ้ามีอย่างอื่นก็มาแนะนำได้ผมเชื่อว่ามีผู้เชี่ยวชาญมากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเราทำคลิปบันทึกการ unbox ทีเธอ Hangup อันนี้แล้วก็แกะกล่องนั่นเองนะครับแล้วก็เก็บบันทึกตรงนี้เอาไว้คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องกินมากแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นทำระหว่าง stay home อยู่ที่บ้านละกันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยแล้วก็เผื่อมีคนที่แบบหาข้อมูลตัวนี้อยู่ผมอาจจะไม่ได้ใส่ข้อมูลให้เยอะมากนะครับผมก็ดูจากเว็บฝรั่งแบบเนี้ยเหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยจริงๆทำแค่นี้เองนะครับแต่ว่าโอ้โหแบบสบายคือมันยืดทำวันหนึ่งบ่อยๆได้เลยนะครับอ้ออีกท่าหนึ่งที่แบบง่ายมากๆเลยนะแล้วช่วยในการที่ เรื่องก้นไม่ใช่ก้นอะตรงเนี้ยนะครับที่ตึงนะทำงี้นะครับก็คือโทษนะฮะเอาขาเนี่ยพาดตรงนี้งอเข่านิดนึงนะครับเอาขาพาดนี้งอเข่านิดนึงแล้วไขว้หลังก็ได้หรือเท้าเอวก็ได้นะครับแล้วก็ก้มลงมา โอ้โหผมบอกเลยครับตื่นเช้ามาแม้ทั้งตอนนี้ครับช่วงตรงนี้เนี่ย ตึงเปี้ยมากนะครับไม่ต้องฝืนนะฮะแต่ให้อยู่ในจุดที่แบบตึงหน่อยๆนะฮะโอ้โหช่วยมากๆเลยเวลานั่งทำงานนานๆที่บ้านอย่างเงี้ยจัดเวลานิดนึงนะฮะ ผมมาทำท่านี้ทุกเช้านะตอนแรกเนี่ยก้มแทบไม่ได้เลยแล้วก็มันจะค่อยๆได้ทีละนิดทีละนิดแบบเนี้ยนะครับ ลองทำดูนะครับแชร์ไว้นะครับคลิปต่อไปเราจะทำเป็นคลิปที่ทำอาหารกินเองที่บ้านบ้างนะครับอาจจะไม่ได้มีแบบสั่งมาอย่างเดียวแล้วก็รอดูคลิปต่อไปแล้วกันแล้วก็คิดชื่อรายการใหม่ได้นะครับว่าเราจะ create เมนูจากวัตถุดิบหลากหลายนะครับเพราะว่าเมื่อวานวันที่8เดือน8เราก็ซื้อวัตถุดิบเต็มตู้เย็นเลยนะฮะตอนนี้ไม่มีที่แช่แล้วนะครับก็คือไม่ได้ช้อปปิ้งกับอะไรเลยนอกจากของกินวัตถุดิบเต็มเลยนะครับรายการโอมากาเสะนั่นเองนะ ก็คือเป็นตามใจเรานะครับตามใจเชฟนะครับเชฟเรานั่นเองนะก็มารอดูได้นะครับก็จะลงวันอังคารกับวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับเป็นเมนูที่เราอย่าเรียกว่า create เลยเอาวัตถุดิบมาทำแบบทื่อๆเลยแล้วกันแล้วก็จะชี้เป้านะครับของร้านที่แบบเราเลือกมาแล้วของวัตถุดิบแต่ละอย่างคลิปที่ลงไปแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นก็คือคลิปฟัวกรานะครับโอ้ดีดีใช้ได้เลยนะครับหมายถึงวัตถุดิบอะดีนะครับแต่ฝีมือเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะนะก็สุดท้ายนะครับถ้าสมมุติว่าในช่วงอยู่บ้านอยากติดตามเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แล้วก็กดติดตามช่องลายแทงเอาไว้ด้วยนะครับเราจะลงคลิป short ที่เป็นข้อมูลที่เราจากประสบการณ์ของตัวเองในการดูแลผู้คนมานะครับบวกกับเรื่องของการอ่านหนังสือศึกษาข้อมูลเพิ่มนะผมจะอ่านหนังสืออยู่2อย่างนะครับหนังสือการดูแลสุขภาพการลดน้ำหนักกับหนังสือเรื่องของภาวะผู้นำการพัฒนาตัวเองผมจะอ่านหนังสือแค่2ประเภทแค่นี้เองนะครับในช่วงแบบนี้นะฮะถือว่าเอามาแบ่งปันละกันส่วนตรงไหนถูกตรงไหนผิดมา discuss กันได้ดังนั้นเนี่ยคนที่อยากดูแลหุ่นดูแลรูปร่างมาดูคลิปตรงนี้นะครับแล้วเอาไปทำฟรีๆได้เลยแต่ถ้าสมมติลองลดเองแล้วไม่ได้สักทีเนี่ยก็โอกับเมย์มีประสบการณ์ตรงนี้มา6ปีแล้วในการดูแลคนที่อยากมีรูปร่างที่ดีนะครับให้เขาได้เป้าหมายที่ต้องการนะครับทักไลน์ให้น้องเมย์มาลองจัดคอร์สได้นะครับเมโลโมเม MELOMOMAY นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันก่อนได้ว่าจะต้องทำยังไงมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าพูดเยอะมันเหนื่อยตรงพูดนี่แหละนะฮะดังนั้นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ